สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาถอดทำความสะอาดตัวหัวฉีดของ DJI T หนึ่งร้อย แล้วก็ DJI T เจ็ดสิบ นะครับ อ่า ครับ อันดับแรกเลย ครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ที่เราต้องมีนั่นเองครับ อ่า ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวหกเหลี่ยมนั่นเองครับ หกเหลี่ยมเนี่ยจะมีแถมมาในชุดของ อ่า ชุดรีโมทอยู่แล้วนะครับ จะอยู่ในถุงแบบนี้ แล้วก็อยู่ในกล่องรีโมทครับ ที่เราต้องใช้ก็จะมีตัวหกเหลี่ยมเบอร์สามครับ แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์สอง ครับ แล้วก็ อ่า ตัวแปรงทำความสะอาดนะครับ แปรง ตัวแปรงทำความสะอาดเนี่ยจะเป็นแปรงอะไรก็ได้นะครับ แปรงสีฟัน แปรงทาสี หรือว่าแปรงอะไรก็ได้ ครับ โอเคครับ อันดับแรกเลยเราจะใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับ ถอดหัวฉีดออกมาก่อนครับ มันจะมีน็อต ข้างบนตรงนี้สามตัว อ่า ครับ เราก็จะถอดน็อตสามตัวด้านบนนี้นะครับ ออกมาเพื่อที่จะถอดตัวมอเตอร์หัวฉีดลงมานี่ พอเราถอด หัวออกมาครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านบนจะเป็นช่องปลั๊ก ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยครับ อ่ะ ด้านล่างนี่ ครับ อ่า ด้านล่างเนี่ย เราสามารถถอดจานเหวี่ยงออกมาได้นะครับ โดยการบีบ บีบตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม บีบ แล้วก็หมุนทวนเข็มครับ ต้องบีบไว้ตลอดนะครับ จะแน่นนิดนึงครับ มันมีตัวล็อกเกลียวไว้ นี่ครับ ถอดออกมาแบบนี้ ครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะได้จานออกมาแบบนี้ครับ ตัวจานเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องถอดน็อตสามตัวนี้ก็ได้ครับ เราสามารถแปลงหรือว่าเอาน้ำฉีดด้านในได้เลยครับ อ่า นี่ หรือว่าถ้าเราจะถอดก็ได้ครับ ถ้าเราถอดเราก็ใช้ เบอร์สองครับ นี่ครับ เบอร์สอง ไขออกมา อ่ะ พอถอดน็อตทั้งสามตัวนะครับ อ่า ตัวจานมันก็จะถอดออกมาแบบนี้เป็นสองชั้น ครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้านในนี้ได้เลย ครับ อาจจะหาแปรงอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ ทำความสะอาดด้านใน ครับ แปรงสีฟันก็ได้ครับ ถ้ามันมีคราบน้ำยาก็ใช้น้ำฉีดหน่อย ครับ อ่ะ โอเค พอเราทำความสะอาดเสร็จเราก็ประกอบกลับไปได้ได้เลยครับ เราก็ดูตรง นี้นะครับ ตรงรูน็อตนี้ เห็นไหมเอ่ย ครับนี่ ครับ ประกบให้มันตรงรู เนี่ยแบบนี้ ครับ แล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไป อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์สองนะครับ ไขหลวมๆก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยย้ำเข้าไปอีกทีนึง เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่าใส่ครบสามตัวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์หัวฉีดครับ แล้วก็มันจะมีตัวฝาครอบด้านล่างครับ หรือตัว cover นั่นเองครับ อ่า ตัวนี้ก็มีคราบยาเข้าไปตันได้เหมือนกันครับ อ่า ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมครับ อ่า ลางๆ อ่า ตรงนี้ครับ อ่า วิธีการปลดล็อกเนี่ย ให้เราหมุน ปึ๊บ นี่หมุนมาทางซ้ายนิดนึงครับ แล้วก็ดึง อ่า แค่นี้เองครับ นี่ถอดออกมาได้แล้วครับ นี่มันก็จะมีพวกคราบยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตันอยู่ตรงตามซีล ตามแกนมอเตอร์ครับ แล้วก็ตัวฝาครอบด้านในตรงนี้ครับ เราก็ทำความสะอาดได้ครับ อ่า อันนี้ของผมเป็นตัว demo นะมันก็จะไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ ครับแต่ถ้าลูกค้าใช้งานหนักเนี่ยก็อาจจะมีตันตรงนี้ได้ ครับตามรูช่องข้างในนี่หรือว่าว่าเราจะใช้ตัวปั๊มลมเป่าก็ได้ครับ นี่ก็จะสะดวกหน่อย ครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับให้สังเกตตรงนี้ นี่ครับ มันจะมีฟันตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ครับแล้วเราก็ดูตรงช่องตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นี่นี่มันจะมีฟันเหมือนกันเราเอาให้ตรงกันนี่ ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนไปทางขวากึกหนึ่งนี่ เรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ใส่หัวฉีดกลับเข้าไปครับนี่ เฮ้ย ใส่เข้าไป ปึ๊บ ครับตรงนี้อย่าลืมนะครับบีบไว้ ครับหมุนข้างบนมันจะมีบอกนะครับว่าทางไหนล็อกทางไหนคลายล็อก ปึ๊บ เรียบร้อยล็อกแล้ว ครับ แล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ครับ